สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิรุณนะครับ ในวิดีโอนี้ครับจะมาแกะกล่อง CPU ตัวที่ได้รับความสนใจมากที่สุดตัวหนึ่งในเจเนอเรชันที่ 10 นะครับ จากทาง Intel นะฮะ นั่นก็คือ Intel Core i5 10400 และ i5 10400F ซึ่งทั้ง 2 โมเดล รูปแบบกล่องเป็นแบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ i5 10400 มีกราฟิกการ์ด Integrated GPU หรือ iGPU อยู่ด้านในนะครับ แต่ตัวที่ลงท้ายด้วย F นะครับ จะไม่มีการ์ดจอ iGPU ด้านในนั่นเองนะฮะสำหรับในรุ่น i5 10400F ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ส่วน i5 10400 ตัวธรรมดาตัวนี้ ราคาจะอยู่ในช่วง 6,590 บาทครับสำหรับตัวกล่องนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามีการดีไซน์กล่องใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ Dimension ของตัวกล่องก็ยังคล้ายๆเดิมแต่หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์รับประกันจากทาง Synnex นะครับโลโก้ Intel 10 TH Gen นะครับ Core i5 นี่สติกเกอร์การรับประกันอะไรต่างๆเนาะในส่วนของรหัสรุ่นจะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณด้านหลังก็จะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆนะฮะในส่วนของการรับประกันก็คือ 3 ปีเต็ม มี detail ของตัว CPU ระบุเอาไว้ในฝั่งตรงนี้ ซึ่งภาพรวมของตัว CPU ตัวนี้จะเป็น CPU ที่มีความเร็วสูงสุด 4.3 GHz แบบ Turbo Boost นะครับ แล้วก็จะมี cache Smart Cache 12 เมก TDP 65 วัตต์นะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือมีจำนวน core จำนวน thread อยู่ที่ 6 core 12 thread เทียบเท่าได้กับ Core i7 หรือ i7 Gen 8 นะครับ เทียบเท่ากันได้เลย โอ้โห น่าสนใจทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าตัว heatsink เนี่ยยังหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน แกะกล่องกันสดๆเลยจ้าเฮ้ยแอบลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ว่าจะมีในส่วนของการระบายความร้อนที่ดีขึ้นหรือเปล่าเอ้ยอาจจะเหมือนเดิมเว้ย ดูผ่านๆแบบนี้ นี่ฮะ Core i5 อันนี้เป็นตัวคู่มือนะครับ ซึ่งตัวคู่มือก็จะมีสติกเกอร์มาด้วย สติกเกอร์ตัวใหม่สวยนะ เป็น Intel Core i5 นะครับ 10 Gen แบบนี้ อันนี้ก็พวก warranty อะไรต่างๆนะครับ ในฝั่งของตัว CPU นะครับ จะเปลี่ยนซ็อกเก็ตใหม่เป็น LGA 1200 ไม่สามารถใช้กับตัวเมนบอร์ดเดิมได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับ นั่นไง เหมือนเดิม <laughs> เออเว้ย ไม่เปลี่ยนเว้ย <laughs> อ่ะนะครับ ในฝั่งของตัว CPU ฮะ นี่หน้าตาของ CPU เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะออกมาจากกล่องให้ดูก็แล้วกันนะครับ นี่หน้าตาของตัว CPU ครับ i5 10400 และ 10400F Socket เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ใส่กับ Socket เดิมอย่างที่แจ้งไม่ได้นะครับ ส่วนของตัว Cooling ชุดระบายความร้อนบางเฉียบ <laughs> มีซิลิโคนทามาให้นะครับ แต่นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปก็เพียงพอ แต่ถ้าเราเริ่มที่จะ render ใช้งาน 100% อันนี้ผมแนะนำจริงๆ ให้เปลี่ยน Heatsink CPU ซะนะครับอย่างตัว Core i5 ก็ใช้ Heatsink ที่เป็น Heatsink พัดลมนะครับ ราคา 800-900 ก็เอาอยู่ดีกว่า Heatsink ที่แถมมานะครับ เนี่ยก็แนะนำกันประมาณนี้ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ i5 10400 มีวางจำหน่ายแล้วนะ ในวันนี้วันที่ 20 นะครับ ส่วน i5 10400F กำลังเข้ามานะครับ เมนบอร์ดที่รองรับณตอนนี้จะมี Z นะครับที่เป็น Z490 ราคาเริ่มต้นประมาณ 4,000 ปลายๆ แต่เดี๋ยวในช่วงสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับ ก็จะมีในฝั่งของตัวใหม่เข้ามา ก็คือในส่วนของ H410 และ B460 เสริมเข้ามานะครับ ราคาเมนบอร์ดก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 บาท ซึ่งมันจะเหมาะสมมากขึ้นสำหรับ Core i5 แล้วหลายคนอาจจะงง เอ๊ะ i5 ถ้าเทียบกันผมดูสเปคไม่เป็นมันยังไงฮะ ว่าง่ายๆ i5 Gen นี้เทียบเท่ากับ i7 Gen ก่อนๆนะครับ core thread เยอะกว่า speed แรงเหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าน่าสนใจมาก แน่นอนว่าเห็น core และ thread แบบนี้ การทำงานทั้งในส่วนของการเล่นเกม ทั้งในส่วนของการ render การตัดต่อ Export ไฟล์ดีขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวรอติดตามรีวิวฉบับเต็มจากทาง ADBIG ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ